สวัสดีค่ะ เมื่อกี้หนาวเข้ามาข้างในแล้ว เข้ามาข้างในก็มีคน มาต่อมี สมาชิกถามมา มีสมาชิก ถามมาเห็นหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ บาย Vivi ไทยสวีทนะคะ หนาวเข้ามาข้างใน บ้านแล้ว ไปเล่นหิมะมาไปกินเล่นๆ แล้วก็จะมาต่อนะคะ สำหรับ คลิปนี้ ก็ ใช้วิจารณญาณแต่ว่ามี น้องๆเพื่อนๆดู ไพ่สมัย30ปีไพ่ยิปซี ก็ฝากถอดมา ฝากถอดมา จาก ชาวขอนแก่น วันนี้ถอดมา ถอดลักษณะ บอกให้อยู่3อย่างว่า 1ช่วงนี้เขาจะดำเนินไปได้ไหม จะดำเนินชีวิตไปได้ไหมจะดำเนินยังไงชีวิต ในช่วงธุรกิจในช่วงโควิด แล้วก็พวกเราจะทำตัวอย่างไร นะคะจะถอด ชื่ออะไร จะทำตัวอย่างไร ให้เราอยู่รอด นะคะ และก็มีอาชีพไหนน้องต้องการถามมาบอกว่าน้องจาก เมืองไทยนะคะ เป็นจังไดสิ้นดีอยู่ดีสำบายบ่เป็นจังไดธุรกิจ เรื่อยๆบ่ธุรกิจอันโรงแรมก็ยากบ่สิ้นดี โรงแรมขอนกิจอะไร ขอน ออคิดขอนแก่นโอ้ยก็เคยไปพักอยู่โรงแรม ร้านอาหารอันไหนก็กระทบไปหมดแล้วค่ะทุกๆด้าน แต่เราก็จะทำยังไงให้เราย้อน มี ชีวิตอยู่รอดนะคะ ก็อยาก ในการดำรงชีวิต ง่ายๆนะคะ ก็จะมาถอดโอ้ยผมร้อนนะ ก็จะมาดูกันนะคะวันนี้วันที่18มกราคมสาธุ เรามาดูกันว่ามีธุรกิจไหน ที่จะ ดำรงอยู่รอดปลอดภัยนะคะ Vivi ไม่เล่นการพนันไม่เล่นนะคะแต่อันนี้ดูดวงเฉยๆ <laughs> ดูดวงตามญาณค่ะ ตามญาณของคนที่มี ก็บอกว่าให้เลือกมา5 7 9 5ใบ9ใบ นะคะ จะมาถอด ดูว่าอย่างไรบ้างอันไหน ธุรกิจของ ที่ให้มานะคะ จาก FC ขอนแก่น แล้วก็ รายได้ที่น้องมาบูชาค่าครูก็สะสมไว้ค่ะสะสม เอาไปเลี้ยงเด็กกำพร้ามูล ในราชูปถัมภ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ขอนแก่นค่ะ ตามศูนย์ตรงไหนเลี้ยงเด็กตาบอดนะคะแล้วก็จะได้บุญ แล้วเรา Vivi อยู่ที่นี่วิก็ บางทีก็ช่วยเหลือเพื่อนๆ เลี้ยงเพื่อนๆนะคะ ให้มือแตะสาธุ ถ้าธุรกิจไหน มีน้อง จาก ชาวขอนแก่นถามมาก็ขอให้น้องจง ขอให้ ออกมา เฮงๆปังๆค่ะ สาธุ ก็ช่วยได้ทาง ดูดีๆนะคะ เห็นไหมคะดูดีๆนะคะดิฉันจะถอดไพ่ออกมาแล้วนะคะ ดูช่วยกันว่าธุรกิจไหน ออกไปได้ในช่วงนี้ น้องส่งมาก็เอาหยอดไว้ในที่เอาขึ้นหิ้งพระให้นะคะ อุ้ยทำไมร้อนจังล่ะวันนี้ อุ้ยตาย ยังไปปิดไฮซุงก่อนแป๊บนึง ร้อนดูสิปิดไฮซุงแป๊บนึงค่ะ ปิดแล้ว ต่อเลยค่ะ ดูนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะเห็นไหม มือนี่ หยิบขึ้นมานะคะ หนึ่ง เห็นไหมคะหยิบขึ้นมา สอง ดิฉันเลือกเองนะคะ สาม สี่ เอาสัก5อาชีพอย่าเพิ่ง เดี๋ยวค่อยต่อเยอะอะ ไม่ได้ ใบที่5นี้มันไม่ดี พอ5ใบค่ะ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอาชีพ ไหนที่เราจะดำรงอยู่ได้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะมีคน น้องคนหนึ่งทำธุรกิจเขาก็ อยู่ได้เพราะเขาเชื่อบางคน เราอย่าดูถูกอาชีพทำอะไรก็ทำไปเถอะค่ะขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตนะคะเดี๋ยวจะถอดมาให้ดูนะคะ จะเอามาให้ดู ฟึบ เอาออกไปโจ๊กไม่ขอรับค่ะ อุ้ยดูสิคะดิฉันจะเปิดแล้วค่ะนี่ เปิดขึ้นมาตื่นตื่นตื่นทำไมมันดำหมดช่วงนี้ ได้ห้าได้ห้านี้ก็ ปึ๊บ สี่สี่อยู่บ้าน <laughs> ธุรกิจให้ ดูสิคะ อันนี้ สี่สี่ก็เฉลยค่ะ ช่วงนี้ก็เฉลยตามไพ่ออกมาดำ สี่สี่สองใบก็คือ ทำธุรกิจอะไรที่ อยู่ที่บ้านนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าลงอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้ยากหน่อยเห็นไหมคะ มีแดงใบเดียว นอกนั้นก็จรไปทำงานแล้วก็ ประหยัดลงห้า ได้มาอยู่เราก็ต้อง ประคับประคองค่าใช้จ่ายเราดูสิคะดำหมดอันนี้ สี่สองใบธุรกิจอะไรก็ได้ให้ทำ ที่บ้าน อาจจะเป็นธุรกิจบางคนก็ทำธุรกิจออนไลน์ขายของที่บ้านบางคนก็อันนี้ช่วยได้ เยอะหรือบางคนก็จะทำเป็นเหมือน ส่งตามบ้านเหมือนแกร็บนะคะ เหมือนเทคเอาเวย์เหมือนแกร็บแต่ทำที่บ้านเพราะว่าไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่าย นะคะ ประคับประคองทำที่บ้านช่วงนี้ดีที่สุด อะไรก็มืดมนนะคะ เห็นไหมคะแต่เราต้องช่วยกันประคับประคองนะคะ นะคะซินดี้ธุรกิจตัวเองแล้วตัวเองจะเป็นแม่บ้านที่ โรงแรมก็ไปได้ยากอันนี้เคลียร์นะคะ เหลืออีก3ใบอันนี้ ธุรกิจอะไรที่แบบว่าไม่ลงทุนมากอันนี้จะอยู่รอดลงห้าห้าพับ อันนี้ครึ่งครึ่งลงห้านะคะ จะอยู่รอด ธุรกิจอะไรที่ไม่ใช้ทุนมาก นะคะ แล้วก็ ประคับประคองแล้วก็ทำด้วยใจประคับประคองนะคะ แนะนำเลยนี่ ไม่ธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุนมากมาย นะคะ รอจังหวะ อันนี้เหลือสองใบสองใบนี่ก็ เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องมีการจรไป ลงที่ห้าแล้วแต่ ธุรกิจ จรไปซื้อ อันนี้จรไปจรไปก็คือธุรกิจที่ว่า รับส่ง ลงเจ็ดค่ะเจ็ดเจ็ดจรจะเป็นเหมือนว่ารับส่ง เสื้อผ้ารับส่ง ส่งของ ส่งของเหมือนไปรษณีย์เหมือนที่บ้านเราเหมือน ออนไลน์เขาทำแก๊ปกันนะคะ อันนี้ ก็ดีแล้วก็ ไม่เสี่ยงแล้วก็ไม่ใช้ทุนมากนะคะ อาจจะเป็น ค่าน้ำมัน นิดๆหน่อยๆแต่เราก็อย่าไปต้องไม่ต้องไปส่งไกลแล้วก็มีกฎเกณฑ์ว่าถึง กิโลกิโล ใกล้ไกลขนาดไหนก็เราก็กะเองนะคะ อยู่ได้ค่ะ ซินนี่ อ่ะ ห้า ธุรกิจที่สาม ธุรกิจซักรีดนี้ก็โอเคนะคะ น้องๆค่ะ ซินดี้ธุรกิจซักรีดนี้ได้ดีได้ดี นะคะ ลงทุนแรง น้องทำที่โรงแรมใช่ไหมลงทุนแล้วเราลงทุนแรงแล้วก็แบ่งนิดหน่อยให้ เจ้าของโรงแรมถ้าแบ่ง นิดหน่อยค่าน้ำค่าไฟ ธุรกิจซักรีดก็โอเคค่ะ นะคะ ช่วงนี้ก็ประคับประคองพวกเราทุก คนช่วยกันประคับประคองธุรกิจ อย่าง พี่พี่นี่เป็นแม่บ้านอย่าง ธุรกิจไม่ได้ใช้ทุนมาก Vivi ก็ทำ Vivi ทำความสะอาดมาตั้ง12-13 ปีนี่สามีลาออกจะกลับไทย ธุรกิจทำความสะอาดนี่ก็ได้เงินดีนะคะ อันนี้ก็เฉลยแล้ว3-4ธุรกิจ ลองเอาไป ปรับปรุงปรับเปลี่ยนลองทำดูนะคะ ธุรกิจไหนช่วงนี้ที่ไม่ได้ใช้เงินเยอะอยู่บ้าน ไหนๆทุกคนก็อยู่บ้าน ธุรกิจร้านอาหารนี่ก็ดีนะคะ เทคเอาเวย์ คนตื่นขึ้นมาก็หิว หรือว่าอยากบริการหน่อยถ้าไม่เทคให้เขาไปเอา ถ้าขับรถเป็นแล้วก็ทำเทคเอาเวย์แล้วให้เขา ที่บ้านในธุรกิจทุกอย่างตอนนี้ที่บ้านแล้วก็เอามาส่งแล้วก็จะดีมากๆนะคะ ลองอันนี้ให้ไอเดีย ในการดำรงชีวิตธุรกิจที่จะทำ นะคะ ธุรกิจ อันนี้ต้องเราจะทำธุรกิจไหนก็ช่างถ้าเราทำเป็นจริงเป็นจังด้วยใจด้วยใจด้วยใจมันก็ได้ เราก็ดีกว่าที่เราอยู่เฉยๆนะคะ นี่ออกมา แล้วก็ มีเวลาก็ไป นะคะ อันนี้ก็โอเคนะคะ น้อง FC จากขอนแก่น คลิปนี้ถ้าถูกใจอยากถามอะไรให้ ถามมาได้นะคะ ที่ช่อง Vivi ไทยสวิส ก็เฉลย ให้ค่ะช่วยกันได้นะคะ ถ้าอยากรู้ การดำรงชีวิตของ Vivi ก็ถามมาได้ค่ะ คลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ อาชีพนี้แหละสุดท้าย อาชีพยูทูบเบอร์นี่ Vivi จะไปแล้ว จะไปลองทำดู เพราะว่า ไม่ได้ลงทุนมากมาย เชฟเขาบอกแล้ว แต่ต้องทำด้วยใจต้องขยัน ต้องให้มี นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้า ข้องใจอะไรก็ ถามมาได้นะคะ อุ๊ย ดูผม อุ๊ย ผมยาว ก็ถามมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ ชีวิตเราก็ให้เหมือนต้น คักถูด ต้นคักถูดต้นอะไรนะตะบองเพชรให้แข็งแรงและยิ่งแข็ง ยิ่งแข็งต่อสู้ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ